มีใครจะลองปะถ้ามีใครจะลองบอกได้เลยนะครับ รายการเนี่ยคงมีให้เห็นอยู่แล้วอีลิกครับ บังลอนครับ เวนอม ตะลูน ตะดุก line up โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่อง line up กันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อยากจะซีซองซองแก้วเฮ้ย line up ล่าสุดอยู่ไหนน้องพี่หารูปไม่เจอ อยู่ไหนวะ ในกลุ่มอยู่ไหนวะ หาไม่เจอดูแป๊บ เฮีย line up แม่ง กูเปิด
Hey, wake up. Sound resumed.
เดี๋ยวขอดู line up หน่อยรูปล่าสุดนี้ปะ
รูปล่าสุดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยผมไม่เปิดแม่งเอาไปส่งเต็มดิสเลย
<laughs> ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลย แม่งมีคนดูอยู่10 กว่าคนตอนนั้นกำลังจะลงใช่ปะแม่งหู
line up นี้จะทำให้คนลองไหมนี่ใช่ปะรูปนี้ใช่ไหม
เออ
นั่นแหละครับ คือ line up ที่ Diamond Head จะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร STAR ครับ มีใครจะลองปะถ้ามีใครจะลองบอกได้เลยนะครับ ถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งก็คือ ตีที่ทำให้ผมปวดหัวแล้วก็แพ้ที่สุดเนี่ยอยู่ที่นี่หมดแล้ว คิดง่ายๆเลย คนแรกนำทัพโดยเป็นหัวแก๊งนะครับอันนี้ก็จะพูดว่าตัวฟรีเนี่ยผมก็คงไม่ยอมรับนะครับ เพราะว่ารายการเนี่ยคงมีให้เห็นอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้อยากจะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ว่ารอชมนะครับ คนต่อมาเนี่ยเป็นน้องบอส อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว คนที่3ติ่มซำนะครับ คนที่4จินนะครับ คนที่5บุ๊กลิน ไอ้เคียนี่ไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโดนแบนนะครับ คนที่6น้องเบล คนที่7ไมกี้ คนที่8ไนโตนะครับ กับตันครับ จุ๊บจุ๊บครับ บิ๊กซีครับ ใช่ป่ะเขาชื่อบิ๊กซีป่ะ พอสครับ โจครับ เวอร์เทคครับ อีลิกครับ บังลอนครับ มานูเอล นนนี่ โอ้โห เอาง่ายคือ ดูเอาอะเวนอม ตะลูน ตะดุก ไซเบอร์เขาแบบอะไรไซเบอร์อย่างงี้ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหแล้วก็น้องคินนะครับ แล้วก็ที่เหลือเหมือนยังไม่ครบ แล้วก็มีตะเค้ก ก็คือแหมดุอะดุอะดุ
มันคือพี่ไม่เห็นเนาะอันล่าสุดมันไม่ใช่อันนั้นเหรอ
เอาให้หน่อยดิ เอาให้พี่หน่อย
แล้วก็ผมส่งไปนานแล้วนะพี่ก็อ่านแล้วนะ
หาไม่เจอ ลืมแล้ว
Buddy joined your channel.
เฮ้ยคนตายเข้าเทียนมา
ใครเข้าเทียนมา
แมทมีวะ
พอสไม่ใช่พอส SMD ครับ
โหลไอ้ตั้ม
พอสไม้หนึ่งแจ็คเก็ตต้านี่ไง
ไอ้ตั้มลบชื่อบูออกหน่อย
ว่าไง
เอ้ยโอ้
เออวะ
ลบแบนแล้ว
เอาติดไปได้ปะ
ติดไปเหรอ
แล้วก็อย่างน้อย
น่าจะยากนะ
เคยอาจจะกลายเป็นแชมป์ไงแต่ว่า
Buddy
พี่ตั้มเขาถามในกลุ่มว่าไม่มีต่อแล้วใช่ไหมอะ
ไม่น่ามีแล้ว ไม่น่ามีแล้วใช่
เอางี้ไอ้ตั้ม
ว่า
พูดคำหนึ่งนะ
ได้
กูเห็น
เฮ้ยมึงส่งคำเลย
แก๊งที่เปิด line up มา
เออ
ไม่มีแก๊งไหนเคยไปถึงแชมป์เลย
คือยังไงนะ
แก๊งที่เปิด line up แบบเนี้ย
ใช่เหรอ
ส่วนใหญ่ไม่ถึงแชมป์เออ
ไม่แต่ว่ากูในนามของ Diamond Head Diamond Head ไม่เคยทำไง
ไม่จริงๆมึงไปไล่ดูได้เลย
ไม่แต่ว่าอย่างที่กูบอก
กูเห็นหลายแก๊งแล้ว
ในนามของ Diamond Head Diamond Head อยู่มาตลอดในวงการ FiveM 4-5 ปีไม่เคยมีการทำอะไรแบบนี้ อ่ะนี่คือครั้งแรกของมันที่แบบว่าซีเรียสจริงๆคือแบบเหมือนพวกวงการอีสปอร์ตที่เขาทำกันเลย จากใจคนไม่โกหก เดี๋ยวให้ดูชื่อใหม่ครับอันนี้คือชื่อใหม่อัปเดต
เอาแต่มันคืออาถรรพ์จริงนะกูจะบอกให้
อาถรรพ์นะมันไม่ได้มีไว้สำหรับคนอย่างกูหรอก
ไอเบอร์ได้ข่าวมึงลบชื่อไอ้ตั้มออกนี่ไอ้ line up ใหม่อ่ะ
Diamond Head Diamond Head มันแตกสิ่งที่มันเป็นคือมันแตกต่าง เอาไงคนที่ร้อยวันพันปีใน FiveM อ่ะอย่างเอาพูดตามตรงนะ อย่างแบบว่าตีเนี่ยกูก็เคยเห็นเขาตั้งแต่วอตหรืออะไรเงี้ยไม่เคยไม่คิดที่จะมาอยู่ในนามนี้ได้ที่ยังมาได้ในปี 2025 คิดดูดิ ไอ้บ้า
ตั้ม
ไอ้บ้า
มึงคิดถึง
แต่ก่อนตอนกูอยู่วอตอย่างเงี้ยแต่ก่อน
ตอนไอ้นี่ด้วยนะ
ตอนอยู่วอตอย่างเงี้ยกูเคยเห็นเขาใส่สูทโอเวอร์ไอ้พี่แต่พี่คนนั้นเขาไม่อยู่นี้หรอกเขาชื่ออะไรวะลืมอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่อยากจะคิดเลยวะ
พี่ตั้มเปิดไข่ดิพี่ตั้มรออะไรล่ะท่านพี่
เปิดไข่งั้นเลย ท่านน้องพูดได้ดีมาก
เออ ไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
แป๊บหนึ่งนะ
รออะไรล่ะท่านพี่โหไข่เต็มฟาร์มไอ้สัส
มันน่าจะยังเปิดไม่ได้มันยังเปิดไม่ได้มั้ง
เปิดได้แล้วโคตรนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้น่าจะยังน่าจะ5 ทุ่มพี่ว่า
ดูดิพี่ดูดิ
เดี๋ยวเข้ากำลังเข้าให้ดี
ไอดีตั้มโซเยตแจ้งได้เลยนะครับโดนแน่นอนไอดีนี้
ไม่แจ้งเลยครับไม่ได้ซื้อขายไปเลย
ซื้อเต็มบบครับซื้อขายเต็มบบ
โอ้โห41 นาทีนะฮะ
สคริปต์โชว์คนดูเลย
โอ้โห
สคริปต์โชว์คนดูโอ้โห คนรวยกูว่าคนรวยเขาก็ไม่น่าทำกันนะ
เฮ้ยพี่เปิดได้กระเบนเหรอตัวเท่าไหร่อ่ะ
น้อย180,000เอง
กี่ฟองอ่ะมึงกี่ฟองอ่ะ
เมื่อหมึกทั้งหมดเนี่ยแม่งได้กระเบนตัวเดียวเองรอบนี้โคตรโคตรเน่าเลยแม่งให้แต่ตัวเนี่ยใจแอนจระเข้ไอ้เหี้ยกูโคตรเซ็งเลย
ว่าแล้วทำไมมันไข่ปลาหมึกออกง่าย
เป็นงั้นไปปรับ rate เหรอ
ๆใช่ใช่
ถ้ามีระเบิดคงมีชื่อริวโรสไอ้พูดยังไงเนี่ย
อะไรนะ
พูด ตามไมกี้เขาบอกว่าถ้ามีระเบิดคงมีชื่อริวโรส
นั่นเห็นไหมล่ะไอ้เหี้ยระเบิดกูแม่งเรื่องชื่อของจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย เอาเรื่องฮะ
ไอ้ตั้มแต่กูดูการเล่นของมึงแล้วกูว่ามึงต้องติดต่อร้านวันเลสด่วนเลย
ติดต่อ นั่นไง
ดูการเล่นมึงแล้ว
เอาดีๆ
โอ้หนักจัดอะ
หรือมันเป็นที่ภาพกูปะวะที่ต้องไปซื้อ ReShade เขาเห็นเขามี ReShade ได้ปะ
โอ้ต้องเขามีคอร์สเรียนส่วนตัวมึงต้องเข้าคอร์ส
ใช่เหรอ มันมีถึงขั้นมีคอร์สเลยหรือ
มึงต้องเรียนแล้ว
หิวข้าวชีวิตจริงว่ะ
ไปเลยวันมึงต้องไปวันเลสด่วนแล้วดูแล้ว ไม่งั้นวิกฤต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซึมซับจากคนที่เล่นข้างตัวกู
ดูเมื่อกี้เพื่อนตายอ่ะตีต่อ
เอามันจะรีแล้วกูก็ขอตีบ้างไม่ได้
และตีไปอ่ะไม่ใช่เขาตายนะตายเอง
ตายตายตายเมื่อกี้เขาตายครับ
เห็นแล้วอ่ะ ต้องไปวันเลสด่วนเลย
ของแม่งคอมร้อนคอมไอ้9,800ร้อนแปด90 องศาแปลกปะวะ
ปกติ
ปกติใช่ปะ
ใช่
เออไอ้ที่แต่แม่งร้อนแบบร้อนจี่เลย
มึงเข้าดิสด่วนเลยเข้าดิสวันเลสไปก่อนเลยอย่างแรก
กูรู้สึกว่ากูมีแล้วนะ
ต้องไปติดต่อถามขอเรียนคอร์สส่วนตัวเลย
มีสอนต่อยปะ กูอยากเรียนต่อย
อาวุธอยากเรียนต่อย เรียนไก่เปียกดิไปน่ะ
โอ้ยไอ้เฮียนั่นไอ้เฮียนั่นไว้ก่อนเลยอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกวันนี้ อยู่ไหนเบ้ง
กู
ไปไหนแล้ว
กูได้ดีนะกูอยากกูไปดูคลิป TikTok อันนึงมาเป็นไอ้เปียกอ่ะไป test รถและขับรถมือสั่นใช่ไหม
อะไรวะขับรถมือสั่น
เออมันขับรถเร็วจัดจนมือสั่นใช่ไหม
เออไหนมึงลองมาดูดิ
มีคอมเมนต์ว่า
ว่า
น้ำตาลตก
น้ำตาลตกก็อ๋อมือก็เลยสั่น
กูเห็นแล้วกูรั่วจัดเลยแม่งคอมเมนต์ว่าน้องกูเกิน
ได้เหรอ ไอ้เฮียนั่นมันไม่เอาคลิปมาให้ดูด้วยวะ
กูลืมแล้วไอ้ห่าแป๊บ
คอมเมนต์บอกเบาหวานขึ้นไอ้เฮียดูมันพูดแต่ละอย่าง
แม่งบอกน้ำตาลน้องกูตกไอ้เหี้ยอ่ะ กูเจอละ กูเจอละ เอามาดูในเฟซไอจีนะไอเปียมันขับรถจนแบบมันเร็วจนมือมันสั่นอ่ะอะแล้วมึงอ่านคอมเมนต์
เนี่ยส่งมาดิ
ในเฟซไอจีนะ
เออส่งมา
มัน ส่งไปแล้ว
เออแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็น line up แหละครับ ก็เดี๋ยวพอมันประกาศทางการแล้วว่าต้องสล็อตยังไงมันอะไรยังไงบ้างก็น่าจะได้เห็น
เป็นไรเป็นไรเนี่ย
ซ้อมได้อะไรกัน
User joined your channel.
บอส
เออ
ทักแบบ
บอสพี่กระตามเรียกอะเองไม่ได้ยินหรือ
วันเดียวพี่ตั้ม
พ่อค้าขายไข่เปิดได้ตัวร้านส่งให้คนอื่นบ้างยังครับ มีอัปเดตบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้ที่ไปลองคัน
วันนี้มีคนเหมาไป2,800ได้ตัว
ไม่เป็นไรอ่ะ
400,000
ไหนไหนขอดูมือขอดูมือ
โอ้
แม่งดึง
คือแรก
มือสั่นมือสั่น
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
หันแม่งชิบหาย
เรื่องจริงเรื่องจริง
แม่งเหมา2,800อีกคนนึงแม่งซื้อไข่นายพล2ฟองมันได้900,000
แล้วสรุปเอาสเปคอะไรเครื่อง
67
เรียบร้อยเลย ไม่มือมันสั่นจริงเหรอใช่ป่าวะ
ก็รอดูเลยครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วด้วย
กลับมาทำอะไร
บอสไม่อยู่เหรอพี่ ไม่น่าอยู่
น่าจะลุกไปไหน
มาแล้วโอแล้วนี่ไงเนี่ย
นี่มาแล้วรอดูเลยฮะ
ของเก่าแม่ง
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง